สากปุด สากปุดหรือว่า ไม้ทางภาคใต้นะครับ เขา ที่คนใต้นิยม นำเอาต้นปุดต้นอ่อนนะครับ หน่อปุดนี่แหละครับเขาเรียกว่าสากปุดครับ สากปุดนะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นี่ครับเป็นไม้ธรรมชาติที่อยู่ในป่าครับเขาทางใต้เขาจะใช้สากปุดเนี่ยไป ลอกคล้ายกับต้นขาอ่อนลักษณะนี้นะครับเอาไปต้ม จิ้มน้ำพริก รสชาติอร่อยมากหอมชื่นใจนะครับผมจะถอนลองดูนะครับมัน สากปุดนี่จะอยู่ในป่าใหญ่นะครับ อยู่ในป่าใหญ่ เราจะดึงต้นสากปุดขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นเพราะว่านี่ครับหน่อตอนนี้เขาเรียกหน่อปุดครับมีรสเผ็ดครับรสเผ็ด สำหรับลำต้นเนี่ยเราใช้ลอกออกนะครับลอกออกแล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกครับ ต้มจิ้มน้ำพริก สากปุดเป็นไม้ ทั่วไปครับเกิดขึ้นในป่าทั่วไปนะครับในประเทศไทย ไม่ว่าภาค ไหนครับแต่ว่าทางภาคใต้เนี่ย จะขึ้นเยอะมากครับนี่ครับขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ ขึ้นมาจากพื้นดินเราก็จะดึงหน่อปุดขึ้นมาครับเนี่ยคือเป็นหน่อปุดแล้วครับนำไปต้ม สักได้สัก 4-5 หน่อนะครับเราก็นำไป ปอกแล้วก็ต้ม จิ้มน้ำพริกอร่อยมากรสชาติหอมเผ็ด เผ็ดครับเผ็ดกว่า ต้นหัวขานะครับเผ็ดกว่าหัวขาแต่ว่ากลิ่นหอมหรือว่านำต้นปูดเนี่ยไปทุบๆแล้วก็แกงกับเนื้อก็ได้ครับ ต้นปูดเนี่ยอยู่ทั่วไปนะครับ ในภาคใต้ชายคลองนะครับ วันนี้ที่ดีคือ เราได้มาที่ ต้นปุดแล้วเราก็ได้เห็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ สวยมากเป็นดอกไม้ที่โผล่มาจากดินนะครับ นี่คือดอกปุดครับดอกปุดครับโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ เป็นดอกไม้ดินที่ ขึ้นมาคล้ายๆ กับอย่าง ทางที่เขาสกก็จะมีบัวดินอยู่นะครับแต่นี้ดอกปุดนะครับดอกปุดสีสวยครับท่านผู้ชม สีสวยนะครับ จะบานอยู่ทั่วไปครับจากพื้นดินนะครับโผล่มาจากพื้นดินครับ สีสวยมากครับสีสวยมาก หาดูยากปีหนึ่งก็จะขึ้นให้เราได้ชมครั้งหนึ่งนะครับ ดู ดอกปุด เสน่ห์ ดอกไม้ไม้ธรรมชาติจากปากใต้ครับ สุราษฎร์ชุมพรนครมีอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นไม้อยู่ชายห้วยครับ มันอยู่บนภูเขาต่างๆก็มีครับแต่ต้องอาศัยความชื้นครับ พอได้เวลาเดือนฝนตกครับเดือนเมษายนพฤษภาคมดอกปุดก็จะบานครับ เริ่มออกมา บานสวยงามครับก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ดอกปุดดอกไม้ ที่หาชมยากครับ ดอกไม้ อีกอย่างหนึ่งซึ่งขอนำเสนอในวันนี้นะครับ เพราะ หยวกปุดก็สวยดอกก็สวย หยวกก็กินก็อร่อยอีกต่างหากครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากครับชอบขึ้นอยู่ริมห้วย ทางปากใต้เยอะมากครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ ขอให้โชคดีครับเพื่อนๆครับ อย่างน้อยเราได้เห็นดอกปุดดอกไม้ที่สวยงามของปักใต้บ้านเรา และ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากๆครับโดดเด่นสวยงามสง่าครับ ดอกปุด สวัสดีครับ